ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของปริซึมนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดต่อไป คุณครูก็จะมา อธิบายหรือมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับปริซึมฐานสามเหลี่ยมฐานสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ และก็มารู้จักกับส่วนประกอบของปริซึมกันก่อนนะคะ ปริซึมแรกนะคะ เราเรียกว่าปริซึมฐานสามเหลี่ยมเนาะดูยังไงว่าเขาเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยม ดูที่ฐานค่ะ ปริซึมนะคะจะมีฐานอยู่สองฐาน ฐานของเขานะคะจะมีลักษณะเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้ เช่นกันจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมหรือ10เหลี่ยมก็ได้นะคะ ดูที่ฐานนะคะ ฐานจะมีอยู่สองฐานเท่านั้นปริซึมจะมีฐานอยู่สองฐานเท่านั้นนะคะอย่างในหน้านี้เลยปริซึมฐานสามเหลี่ยม ฐานคุณครูจะระบายสีชมพูออกแดงๆไว้เนาะนี่คือปริซึมฐานสามเหลี่ยมสังเกตนะคะ ฐานจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะตรงฐานเราเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าหน้าตัดนั่นเองค่ะ และปริซึมนะคะจะมีส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเรียกว่าด้านข้างหรือหน้าข้างนั่นเองนะคะ หน้าข้างของปริซึมนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะ ถ้าฐาน ถ้าหน้าข้างหรือด้านข้างของปริซึมเนี่ยไม่เป็นรูปไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงว่า รูปนั้นไม่ใช่รูปปริซึมนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนะคะ สังเกตเลยค่ะฐานสีเขียวๆตรงนี้ ฐานจะมีแค่สองนะคะปริซึมจะมีฐานแค่สองอัน ในที่นี้ฐานของเราก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีด้านข้างหรือเราเรียกว่าหน้าข้างนะคะ สังเกตหน้าข้างหรือด้านข้างของปริซึมจะเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทบทวนการหาพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนมากจะเป็นกว้างคูณยาวใช่ไหมคะอย่างข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสเนาะสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นว่ายังไงคะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน เพราะอะไร เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีด้านเท่ากันหมดทุกด้านนั่นเองนะคะ ดังนั้นสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสจึงได้ว่าด้านคูณด้านนั่นเองค่ะ ข้อแรกของเราเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณครูรู้ได้ไง ดูจากขีดค่ะขีดสี่ขีดนี้แสดงว่า ด้านทุกด้านมันเท่ากันนะคะ ดังนั้นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ยาว 13 เซนติเมตร การหาพื้นที่เราจึงได้ว่า 13 คูณ 13 13 คูณ 13 จะได้เท่ากับ 169 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีค่าเท่ากับ 169 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อย่าลืมหน่วยนะคะ ถ้าหน่วยการหาพื้นที่จะขึ้นด้วยตารางนั่นเอง ไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะหาได้จากกว้างคูณยาวด้านกว้างคูณ ด้านยาวนั่นเองกว้าง 15 ยาว 18 นะคะ ดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้จะหาได้จาก 15 คูณ 18 ซึ่ง 15 คูณ 18 มีค่าเท่ากับ 270 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ มีพื้นที่เท่ากับ 270 ตารางเซนติเมตร ไปดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นรูปไหมคะ รูปนี้นะคะจะสามารถแบ่งออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า2รูปนั่นเอง เราแบ่งออกเป็น2รูปเลย เพราะว่าถ้าเราหาไปเลยจะหายากเนาะ จากนั้นค่ะ พอเราแบ่งอย่างนี้แล้วปุ๊บพื้นที่ใน ฝั่งเลข1นะคะ พื้นที่ที่1ของเราเนี่ย เราจะวัดความยาวได้เป็น4เซนติเมตร วัด อีกด้านหนึ่งได้8เซนติเมตรนั่นเองนะคะ บางคนสงสัยทำไมคุณครูวัดได้4กับ8เซนติเมตร ทำไมพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กตรงนี้ถึงวัดได้4กับ8เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนดูตรงนี้ค่ะลูก ตรงนี้ที่เป็น2ขีดตรงนี้เขาบอกว่า ก็คือด้านกว้างของสี่เหลี่ยมใหญ่ค่ะ ยาว8เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงซึ่งมันเป็น2ขีด เพราะฉะนั้นตรงนี้มีขีดเดียว แสดงว่าขีดเดียวของเราก็ต้องยาว4เซนติเมตรก็คือเป็นครึ่งหนึ่งของ8เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่ายาวเท่ากับขีดเป็น2ขีดก็ยาวเท่ากันกับ8เพราะฉะนั้นข้างบนของเราตรงนี้ก็ต้องยาว8เซนติเมตรนั่นเองค่ะดังนั้นเราจึงได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมเล็กเท่ากับ4คูณ8ใช่ไหมคะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมใหญ่ก็เท่ากับ8คูณ16ทำยังไงจะได้พื้นที่ทั้งหมดก็เอามาบวกกันเลยค่ะ เราจะได้พื้นที่ที่ระบายสีเท่ากับพื้นที่เล็กบวกพื้นที่ใหญ่นะคะ พื้นที่เล็กกับพื้นที่ใหญ่ก็ใช้สูตรเดียวกันเลยก็คือกว้างคูณยาวนำไปบวกกันเลยค่ะพื้นที่เล็กก็คือ4คูณ8กว้าง8ยาวกว้าง4ยาว8พื้นที่ใหญ่ ก็ กว้าง8ยาว16นั่นเองนะคะจากนั้นคูณกัน4คูณ8ได้32 16คูณ18ได้128 32บวก128ได้เท่ากับ168เซนติตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะดังนั้นพื้นที่ที่ระบายสีนี้มีพื้นที่ก็เท่ากับ168ตารางเซนติเมตร ไม่ยากเลยนะคะแค่เราต้องมองให้ออกเนาะ ไปต่อที่แบบฝึกหัดที่ 8.2 เลยค่ะแบบฝึกหัดที่ 8.2 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมเพื่อระบุประเภทของรูปที่กำหนดให้อันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ2มิติเขาจะมีแค่ด้านกว้างคูณด้านยาวเนาะแต่ถ้าเป็นรูปเรขาคณิต3มิตินะคะจะมีลักษณะ ความสูงขึ้นมาเพิ่ม มีกว้างมียาวแล้วก็จะมีความสูงเข้ามานั่นเอง ไปดูกันเลยข้อ1ข้อ1เป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมธรรมดาเลย ไม่มีด้านฐาน อะไรเลยมีแค่ด้านกว้างกับด้านยาวนั่นเองเนาะ ไปต่อกันที่ข้อ2ค่ะข้อ2เป็นรูปอะไรคะทรงกระบอกทรงกระบอกเนี่ยลักษณะเขาจะมีฐาน ฐานก็จะมีรัศมี มีความสูงขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะเป็นรูปอะไรคะ ข้อที่3นะคะเป็นรูปเรขาคณิต2หรือ3มิติคะ3มิตินั่นเองนะคะเพราะว่า เขาคือรูปพีระมิดเนาะรูปพีระมิดเนี่ยจะมีฐาน กว้างคูณยาวแน่นอนและก็มีความสูงขึ้นมาดังนั้นรูปพีระมิดเป็นรูปเรขาคณิต3มิตินะคะ ข้อที่4วงกลมวงกลมเฉยๆก็จะเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะวงกลมถ้าเราแบ่งเส้นทแยงมุม ถ้าเราแบ่งเส้นครึ่งวงกลมนี้เราก็จะได้แบบนี้เลย มีด้านกว้าง คือหาพื้นที่ได้อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นวงกลมอย่างเดียวใส่อะไรไม่ได้เลย ไปต่อกันที่ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 รูปสี่เหลี่ยมเฉยๆ มีกว้างกับยาว ไม่มีความสูงก็เป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ ข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 เป็นรูปกรวย กรวยจะมีฐานเป็นวงกลมและมีความสูงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 เป็น2หรือ3มิตินะคุณครู ถ้าไม่แน่ใจนะคะลูก แบ่งรูปซิลองแบ่งรูป นะแบ่งรูปปุ๊บมันจะมีทำให้รูปนี้ค่ะมีแค่ด้านกว้าง มีด้านกว้างด้านยาวแค่นั้น เพราะฉะนั้น ข้อที่7เนี่ยเป็นรูปเรขาคณิต2มิติ2รูปที่นำมาติดกันเนาะไม่มีความสูง จึงเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ ข้อที่8ค่ะกลองมีด้านกว้างด้านยาวแล้วก็มีความสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นข้อ8จึงเป็นรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเองค่ะ ข้อ5ก็จะเป็นรูปเรขาคณิต3มิติ เพราะเขาคือทรงกลมนะคะ ส่วนข้อ10เป็นรูปเรขาคณิต2มิตินั่นเองเนาะไม่มีความสูงขึ้นมา ไปต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 8.3 เลยค่ะ ให้ระบุว่า ปริซึมเป็นปริซึมหรือไม่ ถ้าเป็นแล้วเรียกว่าปริซึมชนิดใด ไปต่อกันที่ข้อ1นะคะ ข้อ1คุณครูบอกเลยว่าปริซึมจะมีฐานอยู่2ฐานถ้าฐานกี่เหลี่ยมก็เรียกว่าปริซึมฐานเท่านั้นเหลี่ยมเลยเนาะอย่างเช่นข้อแรกฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีฐาน2ฐานด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นข้อ1จึงเป็นปริซึมนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าปริซึมฐานห้าเหลี่ยมนั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อ2ค่ะ ข้อ2เราก็เรียกว่าเป็นปริซึมนะคะ ปริซึมฐานอะไรดูที่ฐานเลยค่ะ ฐานมี2ฐานตรงนี้นะคะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง ส่วนข้อ3แน่นอนเลยไม่เรียกว่าปริซึมนะคะ ปริซึมต้องมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมเท่านั้นนะคะ หรือมีด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งอันนี้ด้านข้างไม่เป็นรูป ซึ่งข้อ3เนี่ยด้านข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราไม่เรียกว่าปริซึมนะคะ ไม่เป็นปริซึมแต่เราเรียกว่าทรงกระบอกนะคะ ไม่เป็นปริซึมเพราะอะไรเขียนไปเลยค่ะ ไม่เป็นปริซึมเพราะว่าฐานไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองเนาะ หรือใครจะเขียนเพิ่มว่า ฐานไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมและ ด้านข้างหรือหน้าข้าง ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะคะ ไปต่อกันที่ข้อ4ค่ะ ข้อ 4 เราเรียกว่าปริซึมอะไรคะ ปริซึมฐาน สามเหลี่ยมนั่นเอง ส่วนข้อ 5 เอ๊ะอันนี้คล้ายๆนะคะ แต่ไม่เป็นปริซึมนะคะ เพราะว่าด้านข้าง ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง จึงไม่เป็นปริซึมนะคะ หรือฐานนะคะ ฐานของปริซึมนั้นจะต้องมีขนาดเท่ากัน เนาะถึงจะเป็นปริซึม โอเคค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดที่ 8.4 กันต่อนะคะ 8.4 ให้เขียนทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากตามที่กำหนดจากกระดาษจุดไอโซเมตริกนะคะ เขาจะมีกระดาษที่เป็นจุดมาให้นักเรียนในตรงนี้เลยทีนี้ให้นักเรียนเขียนรูป ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตามที่เขากำหนดมาให้ มาดูที่ข้อ 1 เขากำหนดมาให้ว่า ฐานกว้าง 4 หน่วยยาว 4 หน่วย สูง 4 หน่วย รูปทรงนี้เราเรียกว่าลูกเต๋านะคะลูกเต๋าหรือ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกเต๋าเนาะ หรือลูกบาศก์นั่นเอง ลูกเต๋าหรือถ้าเกิดว่าความกว้างความยาวความสูงเท่ากัน เราเรียกว่าลูกเต๋าหรือลูกบาศก์เนาะเราจะมาเริ่มขีดเลย นักเรียนจะขีดตรงไหนก็ได้นะคะ ลูกจะเริ่มตรงไหนแต่คุณครูแนะนำให้เริ่ม ที่ มุมด้านซ้ายก่อนเนาะ เพื่อที่เขาจะได้แบบก็ลากไปเลยค่ะ ลากไปเลย4หน่วยใช่ไหมคะ ก็ลากไปเลย1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วยจากนั้นขีดเส้นค่ะ ฐานกว้างคูณยาว ยาวก็ลากไปอีก4หน่วย สูงลากขึ้นไปเลยค่ะ4หน่วย สูงมันต้องเท่ากันใช่ไหมคะลูกลากต่อไปเลย4หน่วยสูง4หน่วย จากนั้นกว้างขีดข้างบนค่ะ กว้าง4หน่วย ยาว4หน่วย จากนั้น ลาก ฝั่งนี้นะคะ ลากไปอีก4หน่วยค่ะ จากนั้นลากเส้นเชื่อมกันนะคะ ก็จะได้ ลูกบาศก์หรือ ปริซึมที่มีฐานยาว4หน่วย กว้าง4หน่วย และก็ความสูง4หน่วยนั่นเองค่ะ ไปดูกันที่ข้อ 2 เลย ข้อ 2 ก็เป็นปริซึมนะคะ ที่มีฐาน กว้าง2หน่วยยาว6หน่วย ความสูง4หน่วยเราก็จัดมาก่อนเลยค่ะ ด้านกว้าง2หน่วย ด้านยาว6หน่วย ใครไม่ก็นับไปเลยค่ะลูก1 2 3 4 5 6 6หน่วยนะคะ ขีดไปเลยสูง4หน่วย นับไปค่ะ1 2 3 4 4หน่วยนะคะ จากนั้นก็ลากความสูงให้เท่ากัน ลากมุมขึ้นไปค่ะ ลากเส้นเชื่อมต่อ จากนั้นก็ ลากฝั่งนี้มาอีก4หน่วย ลากฝั่งนี้ เชื่อมต่อกันก็จะได้ ปริซึมนะคะที่มีฐานกว้าง2หน่วยยาว6หน่วยและสูง4หน่วยแบบนี้เลย คุณครูจะลบที่คุณครูเขียนเนาะนักเรียนจะได้มองเห็น นะคะ โอเคเราไปต่อกันที่ข้อ3ค่ะโอ้ข้อ3เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะคะจะเป็นปริซึมที่ ต่อกัน ปริซึม2อันต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำปริซึมข้างล่างก่อนนะวาดไปเลย กว้าง4ยาว5หน่วยลากเลยค่ะกว้าง4หน่วยนับตามช่องเลยนะคะ2 3 4แล้วก็ลากมา ทีนี้ยาว5หน่วยก็ลากเลยค่ะ5หน่วยสูงเราแบ่งแล้วใช่ไหมคะเป็นปริซึม2อันข้างล่างสูง2หน่วยเราก็ลากไปก่อน2หน่วยตั้งความสูงให้เท่ากัน จากนั้นนะคะก็ ลากชั้นที่2ชั้นที่2เนี่ย ความกว้างของเขาตรงนี้2หน่วยความยาว5หน่วยก็ลากมาเลยค่ะลูก2หน่วย5หน่วย2หน่วย ลากเส้นเชื่อมกัน ความสูง2หน่วย ลากเหมือนวาดรูปธรรมดาเลยค่ะไม่ยากเลยเราก็จะได้รูปปริซึมที่เหมือนกับตัวอย่างที่เขาให้มาเลยนะคะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่4เขาบอกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งกว้าง4หน่วย กว้าง4หน่วยยาว6หน่วยและสูง3หน่วย กว้าง4หน่วยวัดไปเลยค่ะลูกหนูจะตั้งตรงไหนคุณครูแนะนำให้ตั้งฝั่งซ้ายมือเนาะเพื่อที่ว่า เวลาเราวางรูปเนี่ยเขาจะได้ไม่เลยออกไป ตั้งตรงนี้ก็ได้เนาะยาว4หน่วยกว้าง4หน่วยวัดมาก่อนเลย1 2 3 1 2 3 4 4หน่วยยาว6หน่วยวัดไปค่ะ6หน่วย1 2 3 4 5 6จากนั้นสูงเท่าไหร่คะสูง3หน่วยก็ลากขึ้นไป3หน่วยจากนั้นเราได้ความสูงแล้วทุกมุมเราต้องใส่ความสูงเขาเข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปเลยสูงเท่ากันนะคะคือ3หน่วยจากนั้นลากเส้นเชื่อมค่ะลากเส้นเชื่อมระหว่างมุมก่อนเนาะลากไปลากไป จากนั้น ฝั่งตรงนี้นะคะ เราจะต้อง จากมุมตรงนี้เราต้องลากความกว้างของเขาไปอีก4หน่วย ลากไปจากนั้นลากเส้นเชื่อมธรรมดาก็จะได้ปริซึมแบบนี้เลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากนักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูพาทำให้เสร็จเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขึ้นเรื่องการหาปริมาตรของลูกทรงนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ 8.4 ข้อ 2 เนาะ 8.4 ข้อ 2 เป็นการเขียน ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตามที่กำหนดบนจุดนั่นเอง เหมือนที่คุณครูพาทำเลย คุณครูก็ฝากนักเรียนย้ำอีกรอบนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดที่ 8.4 ข้อ 2 ใหญ่หน้า 101 มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ก็จะทำเหมือนกับที่คุณครูพาทำเมื่อกี้เลยสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คุณครูจะพามา หาปริมาตรกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ